ภาคต่อไปนี้มีกี่จังหวัดครับ แบ่งตามภูมิศาสตร์ ภาคเหนือมีกี่จังหวัด
อยู่ภาคเหนือเนี่ย
อย่างเชียงราย
ชายเลียง
เชียงใหม่
ชายเมียง
เก่ง
อ๋อไม่ใช่สีภาคเหนือต้อง18
18 จังหวัด
18
9 จังหวัดครับ
ไม่น้อยจังอะ
ครับผม ต่อมาครับ ภาคกลาง
ภาคกลางน่าจะเยอะหน่อย14
14 จังหวัดนะ
อยู่ๆเลข14ก็พุ่งขึ้นมาในหัวเลย
พุ่งในหัวเลย
เออภาคกลาง14
22 จังหวัดผิดครับผมต่อไปครับ
ไม่ถูกสักข้อเลย
ภาคอีสาน
ไม่อีสาน
น่าจะเยอะกว่าภาคกลางไหม
น่าจะเยอะกว่าภาคกลางอีกหรือน้อยกว่าวะขอ18อีกรอบ
18 จังหวัด
18อีกรอบหนึ่ง
20โอ้ยใกล้เคียงมาที่ภาคตะวันออกมีกี่จังหวัด
ตะวันออกเก้า
9 จังหวัด ไม่มากเท่าไหร่
ไม่มากเท่าไหร่มีอยู่นิดนึง
7ครับโอ้ยเชียร์อีกแล้ว
ตะวันตกนี่น่าจะน้อยเหมือนกัน
กับภาคตะวันออกอะไรน้อยกว่า
ตะวันออกน่าจะน้อยกว่า
อ่า
11
11 5 จังหวัดครับน้อยกว่าตะวันออกอีกผิดครับ สุดท้ายครับที่เราอยู่กันตอนนี้
ตอนนี้เลยใช่ไหมติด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 16
16 จังหวัดภาคใต้
ภาคใต้16แน่นอนใช่ไหม
ชัวร์เลยใช่ไหม
ชัวร์
14จังหวัดครับผม ไปเรียนเพิ่มวิชาสังคมนะ0คะแนน